หลังบ้านพามาดูต้นทูนหวานสวนหลังบ้านนะคะ มาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สวนหลังบ้านก็พาเข้าสวนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สวนหลังบ้านจะพามาดูต้นทูนนะคะ ต้นทูนนี้เอาไว้ข้างนอกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ทีนี้พอไปข้างนอกแล้วมันจะโตช้าเนาะเพราะว่าหน่อมันหน่อมันขึ้นมาแล้วทากมันกินนะคะ มันก็เลยขึ้นช้าหน่อยปีนี้เนาะเราก็เลยไม่ได้ลงภาพสวยๆให้ดูเยอะนะคะ แต่ว่าเขาก็ยัง ดูสวยยังงามอยู่นะคะ เราก็มาดูเทคนิคการปลูกนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะก็แค่ใส่ ใส่ดินธรรมดาเนี่ยใส่ดินธรรมดามันจะไม่ค่อยมีเชื้อมีเชื้อราถ้าใส่คอมฟอร์ตมันจะเป็นเป็นเชื้อราเยอะนะคะ ก็ใส่ดินพื้นนี่แหละ ดินเนี่ยธรรมดาอย่างนี้แหละนะคะเราก็ขุดตามพื้นนี่แหละ มาใส่ถุง ถุงอันนี้ก็ได้มาจากถุงที่เรากินข้าวสารเนาะกินข้าวสารเสร็จ เราก็เก็บถุงไว้เป็นกระถางนะคะ เราก็เอามาใส่ดินแล้วก็เอาเหง้าเขาใส่ลงไป แล้วก็วางไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นปีที่สองที่เราวางไว้ข้างนอก greenhouse นอก บ้านนอกอะไรไม่ได้เอาเข้าบ้านไม่ได้เข้า greenhouse อยู่แบบนี้เลยนะคะ ถ้าดูแลใส่ใจใส่ปุ๋ยเขาดีๆช่วงซัมเมอร์เขาจะโตกว่านี้เนาะแต่โดยที่ว่าเราสวนเรามันมีของเยอะดูแลไม่ทั่วถึงเขาก็เลยได้แค่นี้นะคะ เทคนิคการปลูกไม่มีอะไรเลยใครที่จะเข้ามาชมหาเทคนิคการปลูกนะคะ ก็จะประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายในสวนหลังบ้านเนาะ สิ่งที่ดูแลก็คือดูแลทากไม่ให้เขากินยอดเพราะก็เป็นทูนหวานนะคะ ก็ดูแลเขาเวลาเขาขึ้นมาก็อย่าให้ทากได้กินเขาแค่นั้นเองนะคะ ปีนี้ยังไม่ได้แกงเนาะเพราะว่าเขาขึ้นช้าพอเขาขึ้นมาทีไรทากก็กินเนาะมีมีบางกระถางนะ ที่เราปลูกไว้บางกระถางเนาะที่มันรอดทากหรือมันไม่รอดทากนะคะ ไอ้พวกที่มันโตโตนี่คือมันรอดขึ้นมาเนาะ นี่มันรอดขึ้นมา ดูมันรอดขึ้นมามันช้าหน่อย มันช้าหน่อยต้นมันก็เล็กนะคะ อันนี้มันโตขึ้นมามันรอดเร็ว ส่วนใหญ่จะมีแต่ทากกินเพราะมันเป็นทูนหวานนะคะ ดูสองกระถางนู้นเขาไม่รอด นี่สองกระถาง กระถางนี้รอดต้นเดียวก็เงาสวยมากเลยนี่สองกระถางนี่เขาไม่รอดนะคะ ดู นี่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 เห็นไหม ตัวทาก ตัวทากเขามา เขามารอกินนะคะ แต่เขาไม่กินกระเทียมเนาะนี่กระเทียมนี่จะได้ส่งไปไทยนะเนี่ยดู เดี๋ยวนะเก็บตังก่อน นี่นี่เห็นไหมตัวเล็ก ๆ มันก็ขึ้นดีเนาะ เนี่ย มันขึ้นมันก็ขึ้นแบบนี้มันมีเง่าอยู่นะคะ มันมีเง่าอยู่นี่มันก็เตรียมตัวจะขึ้น แต่ว่าทากมันจะมากินมัน ดูซิมันจะรอดไหมสองกระถางนี่พยายามขึ้นมากเลยนะ แต่มันไม่รอดสายตา ไม่รอดกลิ่นทากทากได้กลิ่นทากจะมากินนะคะ เราก็มาพามาดูเนาะตัวที่มันรอดกับตัวที่มันไม่รอดแล้วมันก็เข้าหน้าหนาวแล้ว อันนี้มันยังไม่ไม่เป็นไรนะ ถ้ามันติดลบเมื่อไหร่นี่มันจะเฉาแต่มันอยู่ละอยู่ได้นะคะเราไม่เอาเข้าเราไม่เอาเข้า greenhouse มันก็ไม่ตายเนาะ ทุกคนเขาจะเอาผักเอาอะไรเข้าบ้านหมดแล้วนะแต่ส่วนหลังบ้านปล่อยไว้เลยนะคะปล่อยให้เขาสู้ชีวิตเขาจะปรับสภาพของเขาเองนะคะมันก็จะมีบางส่วนที่รอดบางส่วนที่ไปเนาะ แต่ทั้งหมดนี้มันเหลือ สองกระถางนะมันไม่ขึ้นเนาะมันสู้จริงๆมันขึ้นแต่มันสู้ทากไม่ไหว มันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวว่าหน่อมันขึ้นไม่ขึ้นนะมันอยู่ที่ว่าเราดูแลเนาะ เราดูแลไม่ถึงว่าทากมันมาตอนไหนแล้วเขาขึ้นตอนไหนเราดูแลไม่ทันเนาะไม่ทั่วถึงนั่นเอง นี่ตัวนี้ เราจะเอาเข้ากรีนเฮาส์ไว้หนึ่งอันกันกันรากเน่านะคะ แต่ทุกอย่างก็จะวางไว้ที่นี่เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วเนี่ยทุกอย่างเหมือนปีที่แล้วหมดเลยนะเขาขึ้นมา เขาขึ้นช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าวันไหนหิมะตกหรือติดลบเราจะเอาผ้ามาห่มให้เขานะคะผ้าอะไรก็ได้เนาะถ้ามันไม่มี มันไม่มีผ้าอะไรก็ได้ ถ้ามันมีผ้าที่ไปซื้อตามตามการ์เด้นก็ได้นะถ้ามันไม่มีผ้าอะไรก็ได้นะคะเป็นพลาสติกเป็นผ้าอะไรมาห่มเฉพาะเฉพาะตอนที่หิมะถมเขา อย่าให้มันเข้าไปในเนื้อแค่นั้นพอนะคะ นี่คือเอาผ้ามาห่มผ้าธรรมดาผ้าอะไรก็ได้เนาะเป็นอะไรผ้าเก่าๆที่เราทิ้งไว้ แค่ผ้าห่มมันเราต้องการความหนาวนั่นแหละ แล้วก็ระวังทากพอห่มเสร็จก็ต้องมาดูทากสิ่งสำคัญก็คือทากนะคะใครที่ปลูกอยู่เมืองหนาวเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไป ไปกำจัดเขาได้ทั่วถึงเนาะสำหรับทาก เราก็ มาพูดคุยมาแนะนำนะคะการปลูกทูนใครที่มาดูเนาะใครที่ชอบกินทูนปลูกทูนอันนี้กำลังอร่อยเลยนะอวบๆแต่ก็เลี้ยงต่อไปเพราะว่ามันขึ้นช้า มันขึ้นช้านะคะ เรารีบเอาเราไม่ได้เอาเอาไว้ข้างในนี้เลย เราจะมาดูตอนไหนที่ใบเขาเฉาแล้วก็มาห่อผ้าให้เขานะสำหรับ อากาศเย็นๆหนาวๆนะคะ อันนี้เป็นทูน ทูนสวนหลังบ้านตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะแต่อดไม่ได้เพราะว่า ก็ต้องทำทุกปีเนาะทำไว้ดูว่าปีไหนเขารอดแบบไหนอะไรยังไงนะคะเราก็ต้องมาทับเก็บภาพไว้ เรามาดูเราแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นต้นทูนสวนหลังบ้านสวยๆอยู่เนาะ เรามาดูเราก็เออเราก็ยังภูมิใจนะว่าเออของบ้านเรามาปลูกที่นี่มันได้กินนะคะมันได้กินแล้วมันก็ขึ้นมันก็ขึ้นสวยด้วย ขึ้นแล้วก็สวยด้วยนะสู้ต่อไปเนาะ มีมาทำคลิปสั้นๆไว้ลงไว้ให้ดู วันนี้สวนหลังบ้านพามาดูต้นทูนหวานสวนหลังบ้านนะคะต้นทูนหวานปลูกในประเทศอังกฤษ ปลูกในเมืองหนาวนะคะมาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งให้สวนหลังบ้านนะคะวันนี้สวนหลังบ้านพามาดูต้นทูนสวนหลังบ้านใน หน้าหนาวนะคะคือการเข้าหน้าหนาวเนาะหน้าฤดูใบไม้ผลิ ก็จะประมาณสิ้นเดือน สิ้นเดือนกลางเดือนนี้ก็จะกลายเป็น winter แล้วนะคะ เป็นหน้าหนาวเต็มตัวเนาะประมาณกลางเดือนพฤศจิกนะคะ ก็จะกลายเป็น winter เป็นหน้าหนาวเต็มตัวนะคะ เพราะว่าใบไม้ร่วงก็จะเพาะเดือนกันยาตุลาพฤศจิกลางกลางเดือนนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้สวนหลังบ้านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ว่าสวนหลังบ้านจะพามาชมอะไรในสวนหลังบ้านหรือปลูกอะไรให้ชมนะคะ ปลูกพืชบ้านเรามาปลูกในประเทศอังกฤษเนาะ ใครชอบคลิปแบบเรา ใครชอบชีวิตแบบเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ว่าสวนหลังบ้านจะพาไปชมอะไรในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกคนค่ะ